สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 19 เมษายน คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.15 น.นะครับทางช่อง JKN 18 นะครับในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆ1ตัวนะครับนี่ครับแบบที่ผมใส่เลยนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนไกลน้อยศูนย์เยาวชนคลองเตยหรือแสนไกลผ่องอำไพนะครับนักชกจากเขตคลองเตยกรุงเทพพระมหานครนะครับวันนี้เจอทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะหรือยอดคมพยัคฆ์เหลี่ยมธนวัฒน์หรือคมพยัคฆ์เกียรติชัยวัฒน์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 102 ปอนด์นะครับก็เมื่อเช้านี้ทางด้าน แสนไกลน้อยครับศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.5 ขาดไป 0.5 ชกกันในพิกัด 103 ปอนด์นะครับโทษทีครับพูดไวไปหน่อยครับส่วนทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับชั่งน้ำหนักได้ 103.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับชกกันในพิกัด 103 ปอนด์นะครับพูดผิดเป็น 102 ปอนด์ครับต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยถ้าตรงนี้นะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับ ก็เป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมตัวดีแล้วก็ยืนระยะมั่นคงครับไปปลายดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับส่วน สไตล์การชกของด้านแสนไกลน้อยศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงแต่ถ้าว่าการผ่านมวยเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนไกลน้อยศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้านซุปเปอร์บอล VK เขาใหญ่เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ราชดำเนินชนะน็อกทางด้านซุปเปอร์บอล VK เขาใหญ่ในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2566 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแสนไกลน้อยศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้าน เดชอนันต์วอเวียงสะนะครับ ชนะคะแนนทางด้าน แดนพิชิตแดนเซนจูรี่เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านนักรบ พอพัชรินเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เดชอนันต์วอเวียงสะนะครับผมมองว่าการผ่านมวยดีกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิหรือซิลมวยไทยหรือบ้านแลมบ้าหรือวอวัชรพลนะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีซ้อมที่ค่ายมวยสมหมายบางกะปินะครับเป็นมวยเจ้าบ้านก็ว่าได้นะครับวันนี้เจอทางด้านยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรีหรือแดงเขาทรายหรือเสียตีโคราชนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับก็ชกกันในพิกัด 118.5 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิชั่งน้ำหนักได้ 118.5 เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.1 ลดไป 1.6 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรีนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับยืนระยะก็มั่นคงครับแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรีนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิหรือนักมวยไดยะครับมวยสร้างของทีมงานนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบุดุดันครับถือว่าเป็นมวยที่ออกอาวุธขยันออกอาวุธนะครับเดินท้าเดินชนครับนี่คือสไตล์การชกของด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินักมวยนะยะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับ ก็ ชนะน็อกทางด้านเพชรอำนาจครูต้อมบัวขาวในยกที่ 4 เมื่อที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเลอพงษ์อุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิมเมื่อที่ 9 มกราคม 2566 ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับส่วนฟอร์มหลังทางด้านยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรีนะครับก็ชนะน็อกทางด้านสายลมสโสภาเมื่อ 18 มกราคม 2566 ที่ราชดำเนินฝ่ายล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านวังน้ำเขียวสประสบโชคเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดนครราชสีมาครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรีนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่มวยเจ้าบ้านนะครับชอบไปที่ห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิสูงใหญ่ยาวครับขวางหน้าดันแทงเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นได้ใหญ่ได้ลอยนะครับวันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิครับให้อีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินหรือประตักทองคำสิงห์มาวินหรือเอเลี่ยนสอเดชะพันธ์นะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมในค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับวันนี้เจอทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิลลี่นักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมในค่ายมวย TBM ยิมนะครับอยู่กับเสียตั้มกับเทรนเนอร์อิทนะครับ TBM ยิมวันนี้ชกกันในพิกัด 124 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้ 126.3 ลดไป 2.3 นะครับส่วนทางด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.1 ลดไป 0.1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาโยนแทงเข่าในล็อกตีเหนียวแน่น ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านก้องพิชิตแดนเซนเจลลี่ส่วนสไตล์การชกของด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีศอกมีหมัดบู๊ดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรโชคชัยนะครับบอบุญสมควรถาวรเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองฝ่ายล่าสุดก็แพ้คะแนนทางด้านจอมใจนักสู้ยิมเมื่อที่ 7 ธันวาคม 265 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านก้องพิชิตแดนเซนจิลลี่นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒิเมื่อ 30 พฤศจิกายน 215 ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้นอกให้กับทางด้านภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในยกที่ 3 เมื่อที่ 4 กุมภาพันธ์ 266 ที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมอาวุธหนักอาวุธแรงครับแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่3ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยหรือเล็กนครศรีนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์พินโยนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมหรือโพดำพอเจริญแพทย์หรือบอบุญสมควรถาวรนะครับนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับแฝดพี่เพชรดำนะครับชกกันในพิกัด126 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยชั่งน้ำหนักได้ 129.1 ลดไป 3.1 นะครับส่วนทางด้านเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้ 126.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรโชคชัย BS มวยไทยนะครับเป็นมวยฝีมือจัดจ้านศาสตร์แข้งแรงผิวหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีต่อยหมัดแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงแล้วก็ไปปลายมั่นคงกว่าได้ลอยกว่าวันนี้น่าจะ สูสีคู่ขี้ครับ126 ปอนด์คือตัวแปรครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 266 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านก้าวประตักซินบีมวยไทยเมื่อวันที่27 กุมภาพันธ์ 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมนะครับก็ชนะคะแนนแสงตะวันช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่13 กุมภาพันธ์ 266 ที่ดอนเมือง ชนะน็อกทางด้านพลังเพชร PKP ยิมเมื่อที่2 มีนาคม 266 ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับสูงใหญ่ยาววันนี้ตีอยู่ครับผมออกไป5 ดาวครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ